ถุงน้ำใส่ไปลงถุงน้ำใส่ลงไปเพื่อให้ มะกอกมันจมน้ำ เชื้อ น้ำเกลือ ไม่ให้มะกอกน้ำลอยน้ำ มะกอกน้ำหลังจากที่เราดอง ได้สักระยะแล้วเมื่อมันเป็นแล้วเราก็นำมาล้าง ด้วยน้ำสะอาดกรองเอาแต่มะกอก ใช้ตะแกรงร่อนกรอง นี่คือมะกอกน้ำนะคะหลังจากที่เราได้ ดองไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว พอมะกอกน้ำ รับประทานได้เราก็นำมา ร่อนตะแกรงเอาน้ำที่น้ำเกลือที่เราหมักดองหรือหัวเชื้อที่เราหมักดอง ดองไว้รินน้ำออกนะคะก็เอาตะแกรงร่อนๆเอาแต่มะกอกไว้นะคะแล้วเราก็จะนำไป ล้างในน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะคะ น่ารับประทานมากเลยนะคะ ลูกใหญ่มาก เนื้อหนานะคะมะกอกปลูกที่บ้าน ลูกใหญ่เนื้อหนาดองออกมาก็สวยงามนะคะ เราก็คัดลูกที่มันเน่า ออกทิ้งนะคะ เราไม่เอาไว้ แล้วก็เก็บแต่ลูกดีๆไว้รับประทาน หรือนำไปจำหน่ายก็ได้นะคะ แบ่งขายได้ แต่เราไม่ขายนะคะ เราทำไว้ให้เพื่อนเรากิน คนในครอบครัวเรากิน ลูกเสียๆแล้วก็ ทิ้ง ล้างน้ำเปล่าสักสองน้ำน่าจะโอเค ล้างด้วยน้ำที่สองนะคะ น้ำสะอาดนะคะ นำมาล้างด้วยน้ำที่สอง ล้างล้างล้าง แล้วเราก็นำร่อนร่อนมาวางไว้ในตะแกรง ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ สวยงามมากนะคะ เนื้อแข็ง จับดูได้ จับดูนะคะ เนื้อนิ่ม เนื้อแข็งนะคะ ลูกที่มันเล็กๆก็คือลูกที่มันหล่นลงมาแล้วมันกระทบพื้น มันก็ทำให้ช้ำ พอเราดองไปมันก็จะเสียเน่านะคะ จะเหมือนอย่างเงี้ย เราก็คัดออก คัดทิ้ง ถ้าลูกที่เราเก็บเองจากต้น เก็บจาก นั่นมัน ก็จะไม่เสียง่ายนะคะ สวยงามมากนะคะ สามารถนำไปทานรับ สามารถนำไปรับประทานได้กับพริกเกลือนะคะ หรือจะทำ แช่ ทำ หลังจากล้างเสร็จแล้ว เราก็มาตะ ใส่ตะแกรงให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ สะเด็ดน้ำให้มันแห้งสักพักหนึ่งนะคะ เราก็สามารถนำรับประทานได้ จิ้มกับพริกเกลือนะคะ หรือว่าท่านใดที่ขยันหน่อยก็นำไป ทำมะกอกน้ำแช่อิ่มนะคะ